สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเรื่องของ DNS นะครับ Domain Name System นะครับ Domain Name System เนี่ยถือว่าเป็น ส่วนสำคัญมาก ๆ ครับ ในระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ เพราะถ้าเกิดไม่มีตัว DNS เนี่ยเราก็ไม่สามารถจะเข้าเว็บไซต์ต่างๆ ได้นะครับ เราเปรียบเทียบเหมือนตัว DNS เนี่ยก็เหมือนกับ สมุดโทรศัพท์ของเรานะครับ อย่างเช่นเราบอกว่าเรา มีเบอร์โทรศัพท์ของเพื่อนสักหนึ่งร้อยคนเหมือนเนี้ยเราก็ไม่สามารถที่จะจำ ตัวเลขจำเบอร์เนี่ยได้โดยตรงครับ เราก็ใช้วิธีการ บันทึกชื่อครับ อย่างเช่นนาย A ก็เบอร์หนึ่งนาย B ก็เบอร์หนึ่งในระบบอินเทอร์เน็ตก็เหมือนกันครับ เราไม่สามารถจำเลข ไอ พี ของเครื่องเซิร์ฟเวอร์ต่างๆ ได้ อย่างเช่นเราบอกเราอยากจะเข้า google dot com เนี่ย ถ้าว่ากันจริงๆเนี่ยเราก็ต้องใช้เลข ไอ พี นะครับในการที่เข้าถึง ตัวเว็บของ Google นะครับ ทีนี้เรามาดูครับว่า ไอตัว DNS เนี่ยมันมีความสำคัญยังไงบ้างครับ ลองเข้ามาที่ command prompt นะครับ เบื้องต้นครับเราใช้ ไอ พี config all ดูนะ นี่คือเครื่องของเรานะฮะที่สิ่งที่จะเจอก็คือมีเลข ไอ พี นะครับ มี subnet mask นะครับ มี gateway ครับ อ่าอีกอันนึงก็คือตัว DNS server นะครับ อ่าพูดง่ายคือเหมือนเวลาเราจะเข้าเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราจะต้องสอบถามไปที่ตัว DNS server นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตัว DNS server มันเจ๊งหรือมันล่มเนี่ยเราก็ไม่สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้นะครับ เราจะ <coughs> ง่ายๆนะครับ ใช้คำสั่ง ping นะ ping www dot google dot com แบบนี้ฮะ ก็จะมีการตอบกลับมาจากตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ นี่คือจริงๆ แล้วเครื่องเซิร์ฟเวอร์ของ Google ต้องใช้เลข ไอ พี นี้นะครับ ในการเข้าถึงนะ ลองทดลองนะครับ ลอง copy เข้าไปนะ เปิดที่ Google นะ นี่ครับ เราก็สามารถเข้า Google ได้เหมือนกันนะครับ โดยจาก เลข ไอ พี นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่มี ไม่มีตัวเลขนี้หรอครับ ไม่มีตัว DNS Server หรอครับ เดี๋ยวลองจะทดลองดูนะครับ ไปที่ Control ครับ Control Panel นะ ไปที่ Network Status นะ Select Adapter นะ อันนี้เราเชื่อมต่อกับ Wi-Fi อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะต้อง ดู status ตัวนี้ก็ได้นะ เหมือนกันนะครับ ไป ไอ พี config ลบ all เนาะ นี่คือ เลข ไอ พี subnet นะครับ gateway เดี๋ยวเราจะ config ให้เหมือนเดิมครับ ยกเว้นตัว server ครับ เราจะไม่เอามาใช้นะครับ เลข ไอ พี เดี๋ยวก๊อปไปก่อนนะครับก๊อปไปก่อน เลข ไอ พี อันนี้เนาะ Subnet นะครับ Subnet mask Gateway เราจะ config แค่ สาม ตัวนี้นะฮะ จะไม่เอาตัวนี้มาใช้เนี่ย ลองดูว่าถ้าเกิดไม่มีตัว DNS เนี่ยเรายังสามารถเข้าเว็บไซต์ต่างๆได้ไหมเนี่ย มาที่หน้านี้นะครับ ไปที่ property นะ ก็ config เลข ไอ พี ครับ หนึ่งเจ็ดสอง ดอท สองศูนย์ ดอท หนึ่งหกเจ็ด ดอท สองสองแปด สองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองสี่แปด subnet gateway สองศูนย์จุดหนึ่งหกศูนย์จุดหนึ่งอ่า เราไม่จะจะไม่ใส่ตัวนี้เซิร์ฟเวอร์นะครับ ยังเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้นะ มันเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ทีนี้เราลองดูครับ ถ้าเรา ping Google ครับ ping ได้ไหม นี่ครับ ping request not find host ไม่เจอครับ เพราะว่าตอนนี้เวลาเรา ping มาเนี่ย เราไม่สามารถจะไปถามตัวนี้เซิร์ฟเวอร์ได้เนาะนะครับ อ่า ลองเข้าเว็บดูครับ เข้าได้ไหมปิดไปก่อน แต่เข้าไม่ได้แล้วนะครับ เว็บอื่นแล้วครับไปลอง Facebook นะครับ <coughs> เข้าไม่ได้เหมือนกันนะครับ แล้วถ้าเราเอาเลข ไอ พี ของ Google มาเข้าลองดูได้ไหมถ้าเราลอง ping ด้วยเลข ไอ พี ได้ไหม ping ครับอ่ะยัง ping ถึงนะ ยัง ping ถึงนะครับ แสดงว่าอะไรครับ คือ packet จากจากเครื่องของเราเนี่ยไปยังเซิร์ฟเวอร์ของ Google เนี่ยยังยังส่งไปถึงนะ เพียงแต่เราไม่สามารถเข้าด้วยเว็บเบราว์เซอร์ได้ เนื่องจากว่าวิธีการเข้าเว็บเบราว์เซอร์เนี่ย การใช้งานผ่านเว็บเบราว์เซอร์เนี่ย ต้องมีตัว DNS Server นะ เพราะฉะนั้น แอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราใช้งานอยู่เนี่ยในมือถืออะไรก็เหมือนกันนะก็ก็ต้องมีตัว DNS Server เนี่ยเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยการที่เราบอกเราเล่นเน็ตไม่ได้นะครับ ไม่ได้หมายความว่าอินเทอร์เน็ตเราโดนตัดขาดนะอย่างเช่นเราบอกสายไม่ได้ขาดระบบไม่ไม่ล่มนะแต่เพียงแต่ว่าที่มันเข้าไม่ได้เนื่องจากว่าเครื่องของเราเนี่ยไม่รู้จักตัว DNS Server หรือตัว DNS Server มันมัน down ไปนะครับมันล่มไปนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สามารถเอามาเป็นข้อมูลในการที่จะตรวจสอบได้นะว่าเราอินเทอร์เน็ตของเราเนี่ยล่มเพราะเหตุใดนะ เดี๋ยวลองไป ไม่ได้นะครับ ทีนี้ลองแก้กลับให้เหมือนเดิมครับ แก้กลับเหมือนเดิมนะเพิ่มตัวนี้เข้ามานะครับ สองศูนย์สามจุดหนึ่งห้าแปดจุดหนึ่งเจ็ดแปดจุดสิบเอ็ดหรือเปล่า โอเค ใช่ไหม สองศูนย์สามจุดหนึ่งเจ็ดเจ็ดจุดเก้านะครับ เลขนี้ก่อนเนาะ จุดเก้า อ่ะใส่ไปเลขเดียวนะครับ เข้าได้ทันทีนะครับ Facebook ครับ อ่า Facebook ก็เข้าได้ทันทีนะ ลอง ping นะครับ ping work dot google dot com อ่า ping ได้ปกตินะ อ่านี่คือความสำคัญตัวของตัว DNS Server นะครับ ทีนี้ถามว่าทำไม DNS Server เนี่ยต้องมีหลายเลขครับ หลายตัวครับ อ่าในองค์กรต่างๆนะครับ ก็จะเจอว่าเหตุผลเพราะว่าคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องในองค์กรเนี่ยต้องไปสอบถามตัว DNS นะครับ เพราะฉะนั้นก็ควรจะมีรองรับมากกว่า หนึ่ง ตัวนะหรือว่าตัวนี้มันล่มไปฮะ ตัวอื่นก็ยังสามารถใช้งานได้นะครับ โอเคครับ ก็ฝากไว้นะครับ เผื่อใครสนใจก็ลองทดลองดูนะฮะ ขอบคุณครับ